หนึ่งสองเปิดค่ะ
มาแล้วค่ะผู้เรียนวันนี้จากจังหวัดภูเก็ตค่ะ จากที่มีหน้าร้านขายพวกอาหารเช้าอยู่แล้วนะคะ พวกข้าวยำข้าวต้ม หรือว่าเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะคะ วันนี้ เจ้าของร้านเลยค่ะ ทั้งสองท่านก็ได้มาเรียนทำโรตีหนานุ่มกับครูไปนะคะ เพื่อที่จะไปเพิ่มเมนูในร้านนะคะ เป็นโรตีแกงนะคะ แล้วก็โรตีทั่วไป แล้วก็จากที่มาจากไม่มีประสบการณ์เรื่องตีแป้งมาก่อนเลยนะคะ ตีแป้งโรตีไม่เป็นไม่เคยนวดก็มาปูพื้นฐานใหม่ที่นี่มาเริ่มนับหนึ่ง สอง สามใหม่ที่นี่เลยนะคะ ก็ปรากฏว่าตีแป้งได้นะคะ แล้วก็ตีได้คล่องตีแป้ง
โอ้ เยี่ยมมาก
แป้งสามารถบานแล้วก็ใส่ไส้
อ่า ออกแรงหน่อยนึงอ่า
ทำหน้าต่างๆได้ทำโรตีนุ่มได้นะคะ แล้วก็ท้ายคอร์สนะคะครูก็จะสอนวิธีการชงชาการชักชาให้ไปด้วยค่ะ
ดึงเลยจ้ะดึงเลย
จะได้เอ่อ เอาไปขายคู่กันนะคะ เวลาที่เรามีโรตีแล้วก็มี